เออ จูจู เออ เก้า จูจูชี แม่แม่
ไปเลย มาไม่ไม่ตู้แต่ว่าผมผมก็ได้กับ
ไม่ไปก็อยากคนตัวในห้องน้ำที่
เอาไปกัน
แสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนได้เดี๋ยวไปเรียนกุ้มก่อนมามา
ครับผม
เอาแต่ไปเอาผมไม่ใช่ว่าเอาแต่
เพราะว่าผมก็มาที่แดนายกนี่ครับ
เออไม่ถือไม่
อ่า
ติดเองไม่ติดเองพี่น้อง
ได้ได้ครับ
ไม่ถ้าว่าไม่มีอะไรก็คือ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมก็ตั้งกัน
เอาไปพี่น้อง
อ่า เออได้นะเดี๋ยว
ไม่พี่น้องเดี๋ยวต้องกดเสื้อตัวไหน ถึงพี่น้องกันได้เหรอ
ก็เชื่อกันนะครับ
ครับครับตดเอามาเล็กเข้ามาครับ คือปีต้องตดปลามันเลยปีตั้งกองเลย
อ่าได้กันได้
ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
จนตดปลานะ
แล้วมันนั้นเลยเหรอ
เออปีตดปลาปีเกี่ยวผมนะปีปิดมันไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยตัวปลากัน
เออก็อยากคนตัวนี่ปีแต่ว่าบอกว่าผมคนตึงปีบ้าจนลูกเล็กลูกเล็กไม่ให้คนมั่งเลยมั่ง
อ่า อ่า ไม่จ่าย
จนปิดแต่มันเข้าตรง
ไม่ซื้อครับ
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาเอาปีบ้าก็อยากนะ
เอานะ เอาเอาครับ
เดี๋ยวแต่ปีบ้า
เอาถอดรองเท้า ถอดรองเท้า
ปีต้นหลังคา
แต่ผมบ่อยชุดนี้
เออถ้าปีบริสุทธิ์กับปีไม่จะต้องกลัวได้
เอาครับ
อืม ทีละอย่างนะ
โอ้ย
ปีบ้าต้องเสื้อก่อน
เอาครับ
ถอดเลยถอดออกไปเลยครับ
เอาได้เอา เอา
ระวังระวังปากมาถอดออกเลยปีบ้าถอดออกเลย
เออ ไม่แค่นี้เอาผม
ไม่ได้ไม่ได้เอา ถอดออกไปเลยแต่เดี๋ยวปีต้องนั่งต่างแข้งต่างขาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเลย
ทีเราผมลาผมมันปัญญาดีนี่
มันไม่ได้ผมบอกเลยปีบ้าเป็นของกลาง
มาไม่เป็น
เออไม่เป็น
เงา
ไม่เป็นก็โทษ
เงา
อืม
นี่กับเล็กลาผมงงมา
อืมไม่ใช่มีผู้หญิงจะมีได้มีแต่เราผู้ชาย
ไม่
แสดงความบริสุทธิ์ใจผีก็แสดง
อ๋อดูที่
ผมก็ข้อความอย่างนั้นเลย
เอาเอาเอากับ
ผีต้องเข้าไปเลยครับ
หนักลา
ต้องเข้าไปเลยนี่
ตังเล็กลาเนี่ยอย่า ไปวัดไปทำบุญลบมา
ได้ผีเบ้ากันคนเรามันไม่มีเลยก็คือไม่มีเลย
ก็ใช่กับผมมาเฉยเดี๋ยวผมถึงกำลังนั้นมันรถชิด ลูกค้าเป็นรอยกัน
อืมเดี๋ยวผมให้ผีไปชี้เลยว่าแย่ผมกำลังไหน
บอกผมซึ่งสิ่งเสพติดผมไม่เห็นอยู่แล้วผมเนี่ย
เออถ้าผีไม่ยุ่งเดี๋ยวผีก็ไม่ต้องกลัวได้ผีเบ้า
ใช่
ตามนั้นเลย
ครับเอ้ย ไม่เคยเจอกันเนี่ย คนมาบอกผมเป็นจ่างไงที่ภูเก็ตนี่
ครับผมเข้าใจดีเลย
มา มันไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผม
คนที่ว่าเขาเป็นในนั้นว่านี่ยังคือเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่ครับมัน ผมกับไปแพ็คเลยเดี๋ยวผมก็มาแต่แต่ผมคัดจะมาผมไม่มาแน่นั่นนะ
อืมครับอันนี้ปีว่าผมบอกเลยว่านี่ปีอัดปีอัดที่ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่า
อ่า ใช่ใช่เอาเลย
คือปียืนตรงนี้ตรงนี้นะเอา
เอาเอา
เออมันกากองมันเป็นรูปีเอง
ครับ เอาเอา เพื่อให้บริสุทธิ์ไง
นี่เดี๋ยวจะเลยให้ผมแป๊บนึงแลกกันนะ
อันนี้ใช่เลยแบบผมใช้
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยัง
อ่า
เดี๋ยวมันไม่บริสุทธิ์ใจแล้ว ผมเข้าใจพี่บ่าวมาแต่ทำบุญ อันนี้เรียบร้อยนะ
อ๋อ
พี่บ่าวตั้งโต๊ะเหมือนกันนะ ถือถือไว้ครับ ไม่มีไรก็คือไม่มีไรพี่บ่าวเอ้ย คือตอนนี้เดี๋ยวถึงการตอนจริงได้กันนะพี่บ่าวติดโรคกันไหม
ลงกันเล่า ลง
ไม่ก็คือผีผมไม่ได้เป็นโยมของผีแต่ว่าผีกระโทษแต่ว่าผีกระดังต่างเล่นต่างได้พวกนี้ต่างนั้น
อ๋อต้นกันลาว
ครับ ออกมาทางกล้องนะ ออกตัวเราไปเลย
ทำไมผมไม่โทษ
ไม่ได้ดิบ้า
ทำไมผมไม่เคยเจอแบบนี้
เจ้ามันแล้วผมจับได้ไหม
เอาเอาเลยจับมาได้กับเอาเอาก่อนก่อนก่อนเอาเอาก่อน
เอาละเอาละ เอาละเอาละ เออโดดนะตาตา
เอาเอาเลยเอาเลยเลยเอา
โดดนะ
เออ เอา ไม่ใช่แบบโทษไม่ใช่เลยโทษ ไม่ใช่ครับ
จริงๆนั่นคือผมบอกเลยนะที่ว่าผมเคยเจอมาก็คือยุกไปอย่างนี้แล้วก็พอเราไว้หลังปุ๊บ
ครับ ใช่ก็ใช่แต่แต่นี่ผมบริสุทธิ์ผมไม่เคยมัวผมแบบนี้
อ่านี่กันนู้น ปีเบ้าปีเบ้ากับปีเบ้าผมไม่เจอนะแต่ว่าถ้าปีเบ้าผมตัวเซ็ตผมก็มันก็ไม่มีเลย
จริง ครับครับ อันนี้นี่ตัวตัวเลยไหมตัวไหนครับ
อืม
ตัวเลยนะ
ผมคงใจจริงๆมันต้องหนังนี้เลย
เออเอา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 
มันอยู่ในจริงเลยมันไม่ได้
เอา ไม่ไม่ผมไม่ครับไม่อนุญาตอันหนึ่ง
อืม
ผมไม่มวยเลย
เอาได้ได้ได้ผมไม่ใช่ว่า
อ่า
แต่มันก็ติดใจอ่ะ เอาให้พี่บ้าให้พี่บ้าสบายใจเอา
แต่แต่แต่ผมไม่มีอะไรเอาผมเชื่อ
ครับโอเคเอา
คือผมไม่มีอะไรจริงๆผมผมไม่มัวผมไม่นี่
อืม อืม
ตอนมาผมไม่ได้กินดิ
ไม่ใช่แล้วผมไม่ได้ว่าพี่บ้าจริงผมเนี่ย
ใช่ นั่นเลยนั่นเลยซึ่งแบบ
ผมไม่ได้ว่าพี่บ้านี่นะ
ซึ่ง ผมไม่เคยที่แบบนี้
อืม
อะไรผมไม่ได้ว่าอันใด
เอาผมกาก่อน
ผมผมถูกไว้แล้ว
โอเคนะ
นั่นเลย
เออบทชุดใจกันหนังส่งฟัง
จะไม่มีอะไรก็ไม่
แต่ผมก็มา
ไม่มีเลยมันก็ไม่มีเลยพี่บ้า ผมไม่จะไปกันแกล้งได้ดีได้
ได้ครับผมเข้าใจนะ
อืม
ผมมาได้อยู่แล้วผมมานั่น แต่การการแรงแต่จริงผมเนี่ย
แต่นี่อยู่แล้วแต่ว่า
โอ้ยทีนี้ก็โดนกันมาเยอะเลย
ครับคือผมมันอยู่วัดใหญ่แต่ผมมาทำไมผู้ใดผู้แก่น้องบ้ มาช่วย
อืม
นั่นที่ผมไม่เคยเจอดีครับ คือถ้าก่อนก่อนโอเค
นี่ไงพี่ปีจะได้ปีไม่เคยทุกวันนะทีนี้
ผมก่อนผมข้ามมาอะไรโอเคอย่างนี้เลยที่เรากันนี้ของโรงพยาบาลอ่าที่ก่อนที่นี่ทางงาน
อ่า ก่อนที่ถึงด่านนี้
มันมีอะไรพวกกรรมมันร้อนมา
กล้องไอ้นู้นกล้องฝั่งอา
อะไร
กล้องปกคอย
ใจกับอะไร
ตรงนี้ไหมก่อนที่ถึงนี่ ก่อนที่ถึงฝั่งอะไรถึงตรงนี้หรือว่าปีกล้องหม้อแกง
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย ถูกกันเลยก่อนก่อนก่อนตรงนี้เลย ผมถึงมาตัวเดียวมันผมผมบอกไม่มันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ มันไม่มันมันมันไม่ถูกลัก
ทีนี้ผมเห็นเรา
ซึ่งอันนี้มันต้องตัวตัวโรงพยาบาลอยู่
มันมันต้องตรวจที่นี่ก่อนก็ตรวจเบื้องต้นจะถึงก็ผ่านไปแยกซ่านที่โรงพยาบาล
ใช่ใช่แบบใช่นั่นครับ
อ่า อันนั้นถูกต้อง
นั่น ซึ่งกับ นี่ตอนตอนนี้ก็มันส่งมาก็ ไอ้ตรงนี้คือโอเคลูกที่ว่าผมมาตัวนั้นนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ตั้งด่านเลยนะ
ฮะ
ผมไม่ตั้งด่านเร็วเร็วนั้นใช่ไหม
พี่บ่าวไปอ่านไหมนะพี่อ่านไป ศึกษาให้ดีก่อน
เพราะว่าไม่ผมเห็นไหนเขาลุงเหมือนว่า
นั่นแหละพี่บ่าวก็ไปฟังเลยให้ดีก่อน
ได้ ถ้ามันตั้งได้
ตรงนี้ผมเกี่ยวกับผมไปตรวจนะผมตรวจแต่ร่างกายดีเดี๋ยวนั้นแหละ
ได้ครับ อะไรผมหนวดตัวเดียวถ้าเรางาน
เดี๋ยวตอนนี้ผมแก้บ้านเป็นกังโหลกเลยนะจนแก้บ้านเลยกังโหลกไม่จ่าย
ได้ครับ
เอาขอบคุณมากครับ
คือผมไม่ไม่เคยถึงกับผมมาสั้นปกติใช่ไหม
แม่แต่เด็กคนหนึ่งมันนี่ผมไปว่าว่างอยู่แล้ว
อะไรผมเข้าใจพี่เข้าใจ
ว่าเลยฝ่าลูกทำบุญ
แล้วป้าโลกไม่ได้ตัวไหน
นะ
หงเม็ด
นะรอมยัง รอมยัง
แล้วผมมาตรวจผมกัดขึ้นนะ
เล่นเล่นเลยรถดิ
แล้วผม
ปิดตัวปิดตัว
พี่ก็ต้องให้ความร่วมมือ
แต่ผมมาตรวจตึงเลยรถเลยไม่ถึงไม่ตรวจตึงผมป่าลงมาทำบุญ
เออ
พี่บ้านเรียนรถนี่
เล่น
อ๋อ
มามาลุยเม็ดเอาละ
ตัวยังไงตัวเร็ว ตัวนี่เดี๋ยวไอ้คุยกับหน้าวัดปุ๊บ
ไม่ได้ไรเออเดี๋ยวดูดิ มาเด็ก
อันนี้ แต่ว่าถ้าว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานนะ มีความผิดตามปอาญา ไปพื้นเลย
มองกันได้เนี่ยผมไม่ได้ว่าเลย
ผมมาบงกันตัวผมนี้
เออตายผมกันเลย
เออ
เร็ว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 
เล่จะฟอร์ม หยอกขึ้น
ไอ้ดีข้างในเราไม่จะรู้นี่ว่าโลพิษไม่พิษบอกว่าเราความสมไม่ได้ต่อพิษ ข้างใน ตายคอยตรวจได้ไงคนตรวจไป
ผมไม่นายอยู่เลยผมเลี้ยงอย่างนี้ผมไม่นานหรอก
เนี่ยไอ้โรงนี้ไปแล้ว
ไม่ไม่ต้นว่าตัวอะไรพี่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปทางนู้น
เออเดี๋ยววันนี้
พี่ว่าพี่ว่าลงมาก่อนลงมาเลย ไม่ไม่ลงลงมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไว้ไม่เลยเนี่ย
ก็ก็แม่ก่อน เอาตัวผู้กองแต่เร็ว
ไม่เลยผมไม่คนเลยกับจะคนเลยถึงแกตัวเดียว
นี่ก็อยากคนตัว
กับผมไม่คนกับพี่คนแล้วครับ
เอา
ข้าไปข้างในลงไปเดี๋ยวอาจารย์ก่อนดึงเนี่ยก็ได้ยินกันตำแหน่ง
ผมไม่บ่อยผมไม่บ่อย มันไม่น่าลาเลยเดี๋ยว
แล้วไม่ใจไว้นาเด้
ไปตัวตรงนี้ก็ตัวเลยกับตัวเลยเอาเอา
ก็ไม่ใจเอาเอาเปลวนา
การก็ไว้ไหม
เอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่คนเลยแล้วผมมาตุกรอบผมตัวตุกรอบเลย
กัน
ด่านนี้ผมเย่ยังผมมาตุกรอบผมตัวตุกรอบทุกคนเลยไปตัวผม
ไม่จ่ายกันว่าก็ไม่ปิ้นเลยก็ไม่ช่วยอะไรอ่ะ
อะ
เออ
นี่ผมมีคนหนึ่งที่ก็ไม่ให้คนคนนี้
แล้วพี่เห็นดูโลกผมมั่งนะเออครับ
ไม่จ่าย
ผมทำงานผมหลังเอ๋
เนี่ย นี่กดแร่ตำแร่ตำแดดที่ตัวผู้กองก็ตู้แต่เร็วๆ
นี่ นี่
จำว่า
ตัวผู้กองนั่นเดี๋ยวนี้
จะบีไม่เรื่องผมผมไม่โทษผมไม่โทษอะไรหรอก
เล็กได้เงี้ยเรื่องเราตัวตัวตามปกติ
เดี๋ยวผมมาเรื่องไรอยู่
แต่ผมพี่เลย โตโตงานเด็ก
เดินหวานไม่ตู้กองอยู่ตลอดเลยผมเดินจริง
อืมครับ ผมหลังเอ๋ผมจำเอ๋ผมมีอะไร
ก็เอ๋นี่นี่ที่ผมมาเกือบทุกวัน
ผมมาโย่นี่สี่บ้านปากปีนี่
เอาตามมาเลยไหมเออเอาเลยแต่ดี
เดี๋ยวสักวันผมอะไรพบเละ
เออมาได้พบกับพบ
อืมเดี๋ยวผมมีอะไร
ไอ้เล็กไอ้ไฟนี่ไปตรงก่อน
แต่ท่องในตัวหลดพวกเราอยู่นี่
ได้ได้ได้
ไปเลย
ก็อยากคนตัว อ่ะตัวตีนะ
ผมอยากก็ผมก็ไม่มี อยากก็ไม่มีก่อนเดี๋ยวกินก่อนผมได้กินก่อนผมไม่นะ
ดูแล เอ๊ะนี่อย่างนี้เลย
ว่า
เราเชื่อใจไม่ได้เราอะไรไปตามนั้นนะเข้าใจไหม เราไปตามหน้าที่เราไม่ได้ปรับปรับใกล้กันเราไม่บอกใกล้พิษกันคือเราไม่งั้นนี่เลย
เอาเลยครับเอาเลย เอาเลยครับเอาเลย
ใช่ไหมเป็นหลักคนนะโอเคไม่ตีก็อีตัวตรงนี้ก็ได้ได้เป็นเราไม่จะว่าเลยนี่
ถ้าไม่นานเรื่องไม่ไม่คนโอเค
เรียนแต่ก็ ไม่ก่อน
ได้
เขาว่าเขาใจผิดแล้วไปตึกหน้าพ่อใหญ่มาไม่ไม่ก่อนก็กว่าได้ไรไอ้ตรงนี้มันเป็น
เอา
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไร เออเราต้องการจะจุดนี้ก่อนก็ที่มา
เอออยู่ไอ้เน่งน้องอ่ะ
น่าจำได้ถ้าคนผมมันถูกรอบจำไม่ได้มาถูกรอบ
เออ
เอาเอาเอา
แต่ยืนเลยกลางนู่นเลย
ไปทำบุญก็ไม่ได้ทำนั่นแหละยาวัดไม่อยู่
เออ เออ
อย่าเขามาดึงดวงไหนคนแล้ว
อะไรแบบนั้น
เออพี่ลงจอกันหมดเลย
เด็กตาวิเลยอะ
ดูกินดิดูกิน เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
อะไรนะ
ลงลงลงจอกันหมดเลยนะเคยเห็นจัดจัด
ลูกปั้นหนูกินกันไม่ไม่เรียก
ได้ อาโกไปลุกไอ้ความแล้ว
แล้วนี่ก็คนกันเต็นอยู่ที่พี่บ้าวเดี๋ยวเต้นแม่คนตะวันเจ๊ก็ได้คนกันอื่นลาว
เนาะ เห็นเมื่อกี้ใจผมจีว่ากันได้ก็ได้เออ
อ๋อพี่ก็ชี้แต่เอาเดี๋ยวคนก็เต็นเทสเลยก็เดี๋ยวพี่ชี้เลย
ล็อกลาว เอาเล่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 ไปเล่เล่
เวลาผมคนกันไหนอ่ะ
เล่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  เล่เล่กับเล่เล่
แต่ถ้าเกิดความเสียหายกับเราครับเพียงไป
พี่บ้าวกินเลยกัน
เล่เล่กับ
เอจีต้านน้อย
เล่เล่ครับ ไม่ปกติกับป้าไปห้องน้ำไปนู่น
ถ้าว่าไม่ลงที่ตกเลยฮะ
ป้าไงต้องไงกูต้องเก่งใน
เดี๋ยวผม
ซึ่งไอ้ลวง ไอ้ลวงเรา กระดวงนะอยู่ใน
ผมตัวผมตัวลูกหลานเลยด้านนี้ครับตี
เออ
ตีไอ้ปังงาตามแยกปังงามันตกทุกที่เลยพี่รู้ไหม
ช่วยช่วยช่วยกลับไปที่
เอาครับเอาครับ
เออมันเลย
เอาครับ
ตัวรอบหลังมาผมมาผมมาดู
เอ็ก
ปีผมมึงรอบเล็กเดียวนี่
เอ็กบอกใกล้ใกล้กวงมาใกล้กวงมาแกไม่เหมือนกัน
ตกตัวเล็กเดียวนี่ ก็เกลือก็เกลือเลย
เออ
ไม่มีอะไร
ว่างโกงกันนะ
นี่พี่มาเลยผมไม่ทำบุญไม่ได้ทำเกินจำ
อืม
จะวันไม่รู้
เวลากดล้วนนี่ไม่ต้องไปโน่
เนี่ยกลองเลยยัง เรือเลยดี ได้นะครับได้นะครับ ตัวเดียวความฟิตได้ได้ ลกหญิงอยาก เนี่ยจากกลางเล็กนะ ว่ารอว่ารอ
อะไรนะ
ลกหญิง
ยอมความผิดอะไรไม่ใช่ยอมความผิดพี่บ่าวแต่รถเต้นก็ยังไม่ได้คนที่ก็คนตัวเต้นเต้นก็ไม่ให้คน
เอาเอาเอาเล่ ไม่ตัวคนไปไหนคนไหนเช็ด
เอาเอานี่
ไอ้ไรแม่คน
ไม่ตื้อตื้อ
ไปทอดกางเกงมันเลยแม่คนเลยลาว
นาทีแรกพี่บ่าวไม่ให้คนนะปกติ
แล้วไปไม้ผมไปไม้ผมไงคำหนูนี่ผมไงคำอยู่
ดีอยากกลับคำเลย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 หนักเล่นนี้
เออ มามาไม่เกี่ยว
คนเราอยากกลับคำเลยเลย
ไม่ผมคนตรงนี้เออก่อนก่อนพอเดี๋ยวไปห้องน้ำลาว
พี่บ่าวเต้นมาเลยคนเดินเต้นมาเย็นลาวเดียว
เอาครับเอาเลยได้ตกเสื้อขึ้นสักนิดเดียว
ได้ได้ได้
เออตกเสื้อขึ้นก่อน
อ๋อ
ความมั่นใจ
โอเคโอเคพี่บ่าว
เออเอาเอา
เดี๋ยวผมถอดเสื้อก่อนได้ก็ได้
เออเอาตอดเสื้ออะไรกันเลย ฮะ
ดีไหม
เอาก่อนก่อนเลยก่อนเลยครับ
ถอดเสื้อก่อนเลย นี่ เดินไปใต้ฝั่งนู้นก็ได้มา
เอาเลยเอาเลยเลยเอาเลย
ไปเปิดประตูฝั่งนู้นไปพี่บ่าว พี่บ่าวเปิดประตูฝั่งนู้นเลยพี่บ่าวก็เข้ามาใต้ต่อเดี๋ยวผมมุงลวงนู้นเรื่องนี้
ไม่ติดติดนู่นเอาเลยเลย เอ อ เออ เมืองใต้จานอะไร
เอาลงลงข้าวมาลงข้าวมาเร็วไม่ข้าวมากันนะ
เอาเอาได้ได้เอาได้ได้เจ้าเวลาผมไปลาเหนื่อยอ่ะ
ตั้มบุญก็ไม่ได้ตั้มจะได้ดูเรา
อืมเอ็นดูเลยมาเรียกผมเลยนะ
เด็ดหน้านี้นะ
อืมเนี่ยนายไต้ก็ว่า
เออทั้งไงก็หยกลึกแต่ที่ที่ด้านนี้มาตอดเจ้าตอดหลังคาออกไปเม็ดตี
เออ ด่านะไม่ใช่ว่าตัวสิ้นพิษกฎหมาย ปกติเลยนะดิ
ก็ก็อยากลงดีนะ
แล้วไป เลยลบอย่างนี้เลย
อืม มาผมอย่างอ่ะเป็นเนี่ยพี่ไม่ใหญ่อย่างไรผม
เจ็ดไม้วันนี้ได้เลยวันนี้พวกมา ตัวเล่ๆนั่นนี่
พี่บ้านเลื่อนเลื่อนมาข้างนี้
อ๋อครับครับอ๋อปิดตู้เนี่ยปิดตู้ ก็เด็กเป้นี่แหละอ้วกมั้งเลยมั้งอ่าดู
นี่อันนี้ลงได้ไหม
ลงเลยครับมันรุดไม้แต่ว่า
ฮะ
รุดไม้ไม่รู้
ไม่เดี๋ยวมันจะว่างไม่จัดเป็นไม่เห็นกันแล้วนะ
เอาเลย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 
โดดนะ
เอาเลยอ้วกเด็กเป้แล้วว่าไงดี
เออไม่รู้เลยนี่
กล้องเด็กเป้เด็ก อ่าดู ถ้าผมมาเออถ้าน้องบ้างอะไรไม่ว่าเลยนี่เด็กมันตาวิทนุ่ม
เออเวทมานี่เด็กกระดาษมีเด็กอย่างเด็กตัวเลย
อืม
กี่ภาษาครั้งนี้ ให้เป็นตอนนั้นก็เป็นตอนใต้อยู่แล้วมา
อยู่มันไม่รู้คิดปีแต่
ยืนใต้ฝั่งนี้ มาใต้ได้สักเม็ดจากใต้ข้างเดียวมันได้รู้ว่าเป็นตอนใต้อยู่แล้วกันเวลา เราเป็นทำไปได้ แล้ว มันได้จัดจีนไม่ต้องถึงกับใต้
ยบได้ยบได้ไหน วันนี้เราตรงตรงอยู่
เลยทดเลยทด อันนี้เอาไว้ตั้งไว้นี้ก่อนนะ
อืม เด็กลองอีเล่ไปเลยจัดเออดู เราก็คนหนึ่งไหนมันเสียเวลามันเลยเป็นอันเลว
เอาตัวมาเกตห้าที่กันเลยวันนี้
เอออาดิบกันว่าไม่ไม่ตึงแต่ถ้าคนมันนี้ เอาแต่
ฮะ
ก็ว่าไม่ตึง
ไอ้เนี่ย
ถ้าดิบกันแต่คนมันนี้ก็ว่าไม่ใช่
ไอ้ตัวมันตัว ที่อาคน
จ่ายก็ไม่ใช่ดิบเลยแบบนั้น
แล้วบอกว่าจับที่กันมันจะเลือกเจ้าคน
กับ
แต่แต่ละทางแต่ละทาง
คน
เอาสารพัดข้างเหรอ
ว่าฟังนี่แล้ว
มาไหมนี่ปะเนียวก่อน เอาตื้อก่อนเอาตัวตัวเล็กเลยเหรอเอาเลยเลยเลยครับเลยเลย
เออเอออะไรก่อนนะ ก็อยากนะครับ
เลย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  จะได้เจอเนี่ยพอผมมาบ่อยไงทีนี้เออลงบังนี่ กระบะอีซูซูเจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ยก็เลยเลยครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ
อ่า มาของผู้กองเรือเลย
ผู้กองเลย
ผู้กองผู้กองเจอเลยเลย จำเจอไม่ได้แกแกอยู่เนี่ย
ผู้กองอะไร
แกอยู่ตึกกลางหลัง กลางหลังก็อยู่ แกเจอเลย แกเจอเลยเลย ผู้กองเลยเลย
ผู้กองเลย
การตัวยังไรเมีย ตัวกับกวนกับเหรอ
แกบอกเลยอะเบิด
แต่พี่ไหนได้
โลมันไหนพี่ไหนได้
โอ้ไปไปลืมลืมเด็ก
เออ
เอาใต้เลย
อ๋อ เอ็นอมตานูผมว่าเทเลเดี๋ยว นี่มายืนนานนานนู้นเลยตัวไม่ไม่ไม่เหลือกันเดินมั้งอะ
ฮะ เออเออกลับมาตา
ปิดแย่ก่อน
มาช่วยกัน
ฮะ ฮะ
เป็นหมดเลยปิดแย่ก่อน
ปิดไม่ได้มันกลางเลยเหรอนี่ อ๋อได้นะ
เราก้มก้มมาก้มมา
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเหลือแล้วนะ นี่ปลาตาก้มไกล
นี่รัวอีตายเลยนี่
เครื่องมือเป้นะ
รถนี่ไม่ใช่เครื่องมือแต่จริงกันอยู่กันนู่เครื่องมือพี่แต่ว่านี่ทำเองพี่รถ
บ้านเลย ซ่อมเองได้ คนเก่งกันเดี๋ยวเรามาดี
คนเก่งอะกับผมไม่ได้นะก็ไงบ้าๆไปนั่น นั่นเลย
ดีแล้วพี่บ่าวเออ
ครับผมไม่ได้นะแต่ผมก็ไม่ผมก็ตัวคนนะแต่ผมไม่อยากคนมันนี่ไง อันนี้มันละเอียดเกินไป คือให้คนตัวแล้วก็โอเคเลยถ้าพบก็ว่าไปแล้ว ถ้าเราผิดเราไม่ใช่กลัวเดี๋ยว
ไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัว
กลัวเลยครับนี่กลัวตายเลยผมแบบตำรวจผมกลัวเลย
เออแต่อัน ถ้าทำทำทุกตอนกันผมไม่กลัวนี่แต่ว่าถ้าทำไม่ทุกตอนผมกลัว
นี่มันฟองไหมพี่บ่าวนี่
อันนี้ทำตาไม่ทุกตอนทำตาชี้กล้าให้หลัดดวงไง ฮะ
ดูแล้ว
พวกเป้
เอาแต่กับปิดกฎหมายไหม อันของโปเต้าดู อันไม่นั่นครับ
มีมีปอเต้าเหรอ
โปเต้ากับผมพวกวายครับ
อ๋อมีปอเต้านะ
เชียวไปเต่งเฮ้ยเหรอเต่งหัว
เออปอกวายปอกวาย
เดี๋ยวเขา
อ๋อนี่มีแต่หัวเลยก็ได้นะ มีปอเต้า
ก็เก็บวาย คนในตัว อะ
ฮะ
อยู่อยู่อยู่ใน
อะไร
ว่าว่าบ้านอยู่ใน
บ้านอยู่ประจวบ
ประจวบอ่ะ
ครับ
ประจวบสำเนียงแหล่งกลางเลยจริง
ประจวบคีรีขันธ์
แหล่งกลางมากอ่ะ
อยู่
ร้านเนี่ย
ธรรมรัฐ
ธรรมรัฐ
บางสะพานน้อย
ติดจุ่มโพนใช่ไหม
ไอ้จุมพร
คือจะมาบอกฟังนี้มันจะเร่งเร่งเร่งตาจริงต้นอย่างเน้อนี่
ไม่พ่อแม่ผมมันจุมพร
อ๋อคนก้อน อ๋อ
อยู่
อยู่
บ้านพี่น้องใช่ไหม
อยู่ในรน
ปัดลุง สุราษฎร์ที่เขียนร่านี่
อ๋อ
ที่ละโนที่ไอ้นู่นที่ก็ไปยังยัง
ผมผม ตลาดโนดบ้านผม ละโนดอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ในละโนด
ผมบอกไปทุกแต่คือญาติพี่น้องก็คือก็มาจากทางนั้นนะ
อ่า แล้วพี่น้องผมพี่ผมอยู่ละโนด ผมมาอยู่ละโนดเกิดละโนด แต่บ้านผมเจอบ้านในอันนี้
หรือบ้านอะไร
อ่าซึ่งมาอยู่ชอยนองอยู่ที่ทำไมเนี่ยภูเก็ต
เดี๋ยวเลยกำลัง
เอาเลยพี่กินมากินนะกินนะ
ออกไปแล้วเดี๋ยว
เอ๊ะเป็นคน
พี่กินมากินนะ
อ๋อนี่ป้าไปทำบุญ
พี่พี่
ผมมา
ใช่ไหม
น้องพี่น้องอยู่ละโนดกัน
ทำบุญแต่ผมมาทำผมบอกอ่ะ
อยู่ละโนดกันนี่พี่น้องเขา
เออไม่เออคนกันเองก็มาทำเลย
เออ
ใช่ ทำตกตรง
เออ
ทำมาแต่รุ่นรถป้องกันนะเดี๋ยว
มันจะไม่จ่ายไปลวงละมันจะไปลวงละดวงอย่างผม เออขี้แตกตายเลยดีขี้ไม่แตก
ลงแล้ว
ลวงแบบลวงกันนะ
เออไปหาที่ค้าอยู่ผมไม่ย้ายไปนั่น
ก็อยากลวงดีนะ
เอาเลยรวยดีนะผมบอกว่า
เพื่อปอกหยัดลวง ตัวตัวตัวเอาเปรียบดิ
เรือไหมเหรอ
เดี๋ยวเลย
เออลวงไม่ตึงหรอผมว่า
แต่ว่าเดินนายลวงลาวเดินลวงกับผมก็ไม่ต่างกันหรอกนะจะลวงอะไรมาที่นี่ดิ
อืม
เป็นอยู่เป็นอยู่ไหมอยู่ได้
โอ้ปิดปิดเองว่านะโอ้
ปิดเลยปิดเลยปิดได้เลย
เดี๋ยวผมเจ้าฟังเรา
ไม่ปิดได้เลยปิดได้เลยไม่ปิดเลย
มาเลยมา
ได้เลย
อย่างเรื่องข้างหน้าเปิดกระป้ากระโปรงนิด
ได้ได้
เออโอเคโอเค เดี๋ยวไม่ใจใจเดี๋ยวหน้าอีวาเรา
เชื่อเติร์ด
เดี๋ยวหน้าหน้าว่าอีวาเราเดี๋ยว ผมว่าใจ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ตกแล้วเดี๋ยวเรียกเราลุงตก
นี่ผมอยู่ตามอย่างวัดผมไปตรงของไม่อะตัวเป็นนี้
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนคนตกเลย
เออ
ไปไปไปคนตกป่านลูกค้าด้วยดูไปเลย
ลายนี่เบี้ย
กำมา ผิวอ่ะ ที่ว่าไม่ได้ที่เลยแค่ไปวัดวันนี้ อาจารย์ไม่อยู่
กดได้นะ
ปัตตาโซน
วัดท่าโซ่ อ๋อโอเคพี่ขอบคุณมาก
ฮะ เรียบร้อยนะโอเคพี่ผมเลยบันทึกไว้เลย